สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ตีจะมาสาธิตวิธีการทำห่อหมกย่างนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คืองบปิ้งงบย่างนั่นเองนะ บางภาคก็อาจจะเรียกไปเป็นชื่ออื่น อย่างเช่นอุบอะไรเงี้ยเนาะก็ ก็คือการแบบว่าเอามาทำคล้ายๆกับห่อหมกแล้วก็ห่อใบตองย่างเหมือนกันเนาะเอาเป็นว่า ก็เรามาลองทำกันดูเลยละกัน โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเราจะมีส่วนผสมที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงเนี่ยมีอะไรใช่ไหม ไปดูกันเลยครับ มาดูวัตถุดิบนะฮะ ส่วนผสมกันเลย ที่บอกไว้เมื่อกี้นะฮะว่าจะมี พิเศษนิดนึงก็คือวันนี้ครับเป็นเห็ดแครงครับ เป็นเห็ดที่ มีหลายภาคก็จริงนะแต่ว่าที่เด่นๆที่ผมได้ยินบ่อยๆเนี่ยก็คงจะเป็นภาคใต้เนาะนะฮะมันชอบขึ้นตามพวก อ่าพวกไม้ซุงนะที่เป็นพวก ต้นยางอะไรเนาะต้นยางพารานะอันนี้ก็มีเพื่อนบอกมาเหมือนกันถ้าเกิดทางบ้านมีข้อมูลอะไรอื่นๆที่อยากจะแชร์กับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ นอกจากเห็ดแครงแล้วเนี่ยก็จะมีนะฮะกะทินะครับ ข่านะครับน้ำตาลปี๊บน้ำปลาไข่นะฮะใบโหระพา กระเทียมไทยนะครับผิวมะกรูด พริกชี้ฟ้าแห้งที่ผมแช่น้ำไว้นะฮะแล้วก็อันนี้เจ้าใบชะพลูนะฮะคุ้นเคยกันดีนะฮะอยู่หน้าบ้านนี่เองเนาะกะปินะครับหอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะครับ สำหรับอัตราอ่าอีกอย่างหนึ่งใบตองด้วยท่านผู้ชมถ้าไม่มีถ้าไม่มีใบตองก็ไม่มีอะไรห่อย่างนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับ มาเรามาเริ่มกันด้วยการตำพริกแกงก่อนเลยนะ เหมือนเดิมครับ เริ่มด้วยพริกเนาะแต่ถ้า ผิวมะกรูดมันเยอะหรือมัน รู้สึกว่าตำลำบากก็ตำไปก่อนเลยนะฮะให้มันละเอียดเป็นอันดับแรกเลย แล้วก็ตามด้วยเจ้าพริกแดงนะฮะพริกชี้ฟ้าแดงที่ แห้งๆแล้วก็เราก็มาแช่น้ำให้มันตำง่าย เกลือสักหน่อยจะได้ไม่กระเด็นนะครับ ตำไปให้มันพอแบบแหลกพอหยาบๆพอแหลกพอหยาบๆปุ๊บเนี่ยอย่างอื่นก็ตำง่ายแล้วนะฮะ ก็ตามไปอย่างเช่นข่านะครับ ตะไคร้นะครับ อืมหอมแดง กระเทียมอยู่ไหนจ้าอยู่นี่ใส่ไปด้วยนะครับ กะปินะครับ เสร็จแล้ว ไม่ยากเลยนะตำจนกว่าจะละเอียดนะครับ แล้วก็กลับมาดูกัน เอาละครับท่านผู้ชม จะมาลงมือทำกันแล้ว นะครับอันดับแรกเลยก็มาผสมด้วยกันก่อนนะแล้วผมจะมีพริกแกงที่ตำเอาไว้เมื่อกี้เนี่ย นะฮะ ตอนนี้กลัวจะเยอะไปผมจะเอาออกมานิดนึงก่อนนะฮะ แอบซ่อนไว้ตรงนี้ <coughs> ที่เหลือเนี่ยก็ไม่ยากแล้วนะฮะมีพริกแกงมีไข่นะครับ ผมจะให้ไข่เยอะหน่อย มีกะทินะครับ ซึ่งก็เป็นกะทิค่อนข้างจะเป็นหัวนิดนึง เพื่อความเข้มข้น พริกแกงเนี่ยผมก็ไม่ยั้งนะฮะใส่ไปเยอะๆ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บที่ผมไปละลายมาด้วยกันเมื่อกี้นะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันละลายยากใช่ไหมถ้าเกิดไปอยู่ในนี้เราไม่รู้มันจะละลายหรือเปล่าเราก็ ละลายไปกับน้ำปลาเลยนะฮะเรายังสามารถใช้ช้อนบี้ใช้นิ้วบี้ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นที่บี้นี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันนะฮะอันนี้ต้อง <laughs> ต้องดูพิติไปก่อนนะครับ ผมก็จะคนละนะฮะ น้ำปลาน้ำตาลนะฮะ รสชาติไม่จัดมาก นัวนัวนะฮะ ตามไปด้วย เจ้าเห็ดเลยแล้วกันเนาะ ปาบนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นิดหนึ่ง ไม่ยากครับง่ายนิดเดียวเอง ส่วนในเจ้าใบโหระพาเนี่ยนะฮะ ทางบ้านเห็นไหมเอ่ย อาจจะขยำขยำหรือว่าซอยเขาสักนิดหนึ่งใช่ไหม หรือว่าจะใส่ไปทั้งใบก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ใบชะพลูเนี่ยรองก้นมันเพราะฉะนั้นโหระพาผมจะสับไปเลยนะฮะจบเรื่องไปเลยเนาะ นะฮะ เมื่อกี้อาจจะดูเหมือนกับใสๆเนาะไม่น่าจะมาเป็นห่อหมกได้นะฮะแต่พอใส่เห็ดลงไปเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำกันเข้าไปนิดนึง นะก็จะช่วยให้ มันงวดขึ้น ปาบทีนี้เรามาดูส่วนของ การห่อด้วยใบตองกันบ้างดีกว่านะครับ ผมก็จะห่อแบบง่ายๆนี่แหละนะครับ ใช้ ใบตองแถวบ้านนี่แหละเนาะแต่ถ้าเกิดใช้สำหรับห่ออาหารโดยเฉพาะเนี่ยที่ตลาดนะฮะซื้อมาสักปึกหนึ่งเนี่ย ดีเลยนะถ้าอย่างอันนี้ผมเด็ดแถวบ้านไม่รู้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะมันก็จะดำๆคล้ำๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกสำหรับห่ออาหารโดยเฉพาะเนี่ยที่ตลาดเนี่ยก็จะไม่ดำแบบนี้เนาะแต่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ทีนี้ผมก็จะมีใบชะพลูนะครับ มาลองก้นไว้นี่ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยทางบ้านอาจจะใช้เป็นพวกใบยอก็ได้ใบกระเพรานะครับใบโหระพาได้หมดเลยเนาะ ผมจะใส่แหมะลงไปอย่างนี้นะครับ ป๊าบลงไป เป็นไง ดูดีไหมฮะ <coughs> ขนาดไม่ได้ใส่นาฬิกาผู้ดีนะครับเนี่ย อ่า แล้วผมก็จะห่อแล้ว ขยับนิดนึงจะได้มีพื้นที่ในการห่อ นะครับ อืม ง่ายๆแค่นี้เอง เนาะ เสร็จแล้วก็เอาไม้กลัดมากลัดเขาไว้ นะ แล้วก็ เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็กลัดมันครับ ใช้ไม้กลัดนะฮะ บางทีก็จะพูดผิดเป็นเข็มกลัดบ้างไม่ใช่อะไรนะฮะ ก็พูดผิดนั่นเองเนาะ ง่ายๆแค่นี้เองครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนการย่างด้วยกันครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนย่างง่ายมากเลยก็แค่ย่างลงไปนะฮะ ตอนแรกก็เป็นไฟกลางก่อน เสร็จแล้วก็หรี่ไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะ ให้เขาค่อยๆสุกเนาะ เพราะไม่งั้นเนี่ย เอ่อ เวลาไปย่างไฟแรงๆเนี่ยไข่มันจะฟูนะ แล้วน้ำมันก็จะทะลักออกมาใช่ไหมนะฮะ ก็เอาเป็นว่าลองดูกันนะครับ ถ้าเกิดทางบ้านอยากให้มันสุกทั่วแบบว่าให้เพื่อความมั่นใจนะ หาอะไรมาครอบสักนิดหนึ่งก็ได้นะฮะ แล้วก็ลองกลับมาดูนะ ทุก สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีนะฮะ บางคนก็ย่างไปนู่นเลย สามสิบ นาทีเนาะ แล้วแต่ขนาดความหนานะฮะ ก็เป็นว่าเดี๋ยว สิบ นาทีแล้วค่อยมาดูกันเนาะ เอาละครับ มา ตอนนี้สุกดีแล้ว <coughs> ไหนมาเปิดอีกทีสิ ว่าจะหน้าแตกหรือเปล่าเอ่ย อ่า โห ควันฉุยเลย นะ อ่า นะครับ อ่า เห็นไหม ประมาณนี้แหละ เป็นไง เออ เข้าท่า เข้าท่า เนาะ ไหนดูอีกอันสิ นะครับ นี่ก็จะเลอะนิดหน่อยนะ ทางบ้านกลัวทางบ้านจะไม่เห็นจังเลย เนาะ เห็นเปล่าเอ่ย เห็นเนาะ นี่นะครับ เออ นะเดี๋ยวผมก็จะใส่จานเลยแล้วกัน นะ ขอเช็ดคราบไหม้ก่อน เอาละ จะมี แบบแต่งจานแบบง่ายๆนี่แหละครับ วางลงไปให้เขามีรูปทรงแบบ ฟรีฟอร์มของเขาอยู่แล้วเนาะ นี่ เป็นไง จะแปลกไปไหม นะครับให้ดูมีแบบว่าใบตองไม่ไหม้วางอยู่ด้วย เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้อง ตอนทำนะต้องมี เอาใบตองมาย่างไฟอะไรเงี้ยนะครับ ก็หน้าตานะครับประมาณนี้เลย ปาบ เนาะ อ่า นะฮะ ใบโหระพาโรยๆเขาลงไป แล้วก็เห็ดที่ย่างเนี่ยครับย่างซะจนกรอบเลยผม วางไปข้างๆเนาะ ก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับอัตราส่วนเนี้ยก็เข้าไปดูกันได้เหมือนเดิมที่เว็บไซต์นะฮะ FoodTravel ดอท ที วี ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ